สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลกับตอนคุณแม่ขาพาช็อปคุณแม่ขาพาแต่งนะคะวันนี้แม่นุชได้ของป้ายแดงจากร้าน Weekday มานะคะ เดี๋ยวจะรีวิวแล้วก็ Try on ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นสินค้าราคาป้ายแดงบางอย่าง หน้าเว็บไซต์ยังขายราคาเต็มอยู่ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็ทำ unpack unbox try on ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าของที่แม่นุชได้มาแต่ละอย่างเนี่ยราคาดีงามแค่ไหน เดี๋ยว try on ให้ดูด้วยค่ะ ไปจ้า ได้ของมาทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ ที่เข้าไปในเมืองเข้าไปที่ร้าน Weekday วันนั้นตั้งใจจะไปตามหาของขวัญให้คุณสานะคะ แต่แม่นุชก็มีชวาไปช้อปปิ้งของลดราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ชวบได้กระเป๋ามานะคะ เป็นกระเป๋าไนลอน bag แบบนี้น่ารักน่ารักลายงูเหลือมแบบนี้นะคะ ใบเล็กๆ ซึ่งราคาก็ไม่แรงนะคะ ไม่รู้จะบอกว่ามันน่ารักมาก มันออกแนวแบบร็อกร็อกพังๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ มีหมุดเงินเงินแบบนี้ค่ะ ใช้สบายๆไนลอน bag สามารถซักได้ราคาก็ย่อมเยาค่ะ นี่ป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ โครน แปดสิบ โครนก็ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ราวๆ สามจุดห้า ไทยบาทนะคะ เป็นกระเป๋า ไนลอน bag ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ นี่ไม่รู้ว่ามันก็น่ารักดีนะคะ เขาใส่กระดาษดันทรงอะไรไว้ ก็เป็นธรรมดาค่ะ ไม่มี ไม่ได้มีซิป ไม่ได้มีอะไร เป็นแค่มี เป็นกระเป๋าที่มีแค่ช่องใส่ของช่องเดียวนะคะ ประมาณนี้เลย ว่ามันก็น่ารักดีนะคะ ต่อมามาที่ชิ้นที่สอง ไม่รู้ได้อะไรมา ไม่รู้ได้ top เป็นเหมือน เหมือนบราอะไรแบบนี้เอาไว้ใส่สำหรับซัมเมอร์นะคะ เป็น top ผ้ากำมะหยี่ตัวเล็กๆแบบนี้ สีน้ำเงินเข้มนะคะ น่ารักดี ไม่รู้ว่าเอาไว้ใส่ช่วงซัมเมอร์นะคะ กับกระโปรงอะไรแบบนี้เดินชายหาด น่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้ก็ราคาเบามาก ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ หกสิบ โครนนะคะ สองร้อยสิบ บาทสำหรับเสื้อท็อปแบบนี้นะนี่ เดี๋ยวแม่นุชลองให้ดูต้องรอดูนะคะ ผ่านไปค่ะ มาที่ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นที่สามนี่คือแม่นุชหามากตอนซื้อมา สามีบอกว่าโหเธอรู้ไหมว่าหมวกอันเนี้ยภาษานอร์เวย์เรียกว่าอะไรว่าจิ๋มหมีว่างั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นภาษาที่แบบหยาบๆอะไรประมาณนี้นะ ฉันไม่ใส่หรอกนางว่า ไม่รู้เห็นแล้วคือมันมันมีความน่ารัก มันมีความแบบนุ่มๆฟูๆแบบนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมสามารถติดตรงนี้ได้ แต่สามีบอกว่าเว้ยคนที่นี่นะเขาเรียกว่าหมวกกีหมีว่างั้น <laughs> ไม่รู้พามาก แต่ว่ามันน่ารักมาก สองสาวจะแอบมาแย่งมนุษย์นี่ นุ่มฟูมากได้มาราคาป้ายแดงเหมือนกันค่ะ ได้มาราคาป้ายแดงนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนก็ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทสำหรับหมวก ฟูๆแบบนี้น่ารักมาก ไม่รู้ชอบ แล้วก็มาดูที่ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นกระโปรงยีนทรงคาโก้ คล้ายๆกับกระโปรงทรงคาโก้ แต่ไม่รู้ ตอนแรกอะไม่รู้จะซื้อที่หน้าเว็บไซต์ที่ขาย แต่ปรากฏว่าหน้าเว็บไซต์น่ะยังขายราคาเต็มอยู่ คือราคาเต็มของเขาอยู่ที่ หกร้อย โครนเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียว แต่เป็นความบังเอิญอีกแล้ว ไม่รู้เดินไปเจอที่ร้านแล้วลดราคาค่ะ มีอยู่ ตัวเดียวนะคะ แล้วเป็นไซส์ที่ไม่รู้ใส่ได้แอบหลวมอยู่นิดนึง เป็นไซส์ สามสิบแปด แต่ไม่รู้ได้มาในราคาป้ายแดงค่ะ ได้มาที่ สามร้อย โครนนะคะ หนึ่งพันกับห้าสิบ บาท คือมีอยู่แค่ตัวเดียวใส่แล้วอาจจะหลวมๆ อาจจะหลุดมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงแบบเนี้ย ทรงคาโก้น่ารักน่ารัก เป็น เป็นทรงเดียวกันกับยีนทรงคาโก้ยีนที่แม่นุชเคยรีวิวให้ดู แต่โชคดีตรงที่แม่นุชได้มาตอนลดราคานะคะ ได้มาอะไรบ้างนี่สรุปให้ฟังเป็นกระโปรงนะคะ แล้วก็เป็นหมวกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เสื้อท็อปกำมะหยี่ตัวเล็กๆแบบนี้ ราคาก็ป้ายแดงค่ะ ป้ายแดงทุกอย่างเลยที่แม่นุชได้มานี่ หกสิบ โครน เห็นไหมคะ หกสิบ โครนก็ สองร้อยสิบ บาท แล้วก็กระเป๋าน่ารักน่ารัก เป็นไนลอนแบ็กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นุชลองให้ดู กระโปรงนะคะ กระโปรงกับกระเป๋าค่ะ ที่แม่นุช try on ให้ดูนะคะ จะตัวยาวนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นทรงเดียวกันกับกางเกงยีนทรงคาโก้ยีนที่แม่นุชเคยลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็จะมีกระเป๋าเยอะๆแบบนี้ ทรงคาโก้นะคะ นี่ ถ้าใส่เข็มขัดมันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแม่นุชว่าใส่แบบหลุดๆนิดนึงอะไรประมาณนี้กับเสื้อท็อปน่ารักน่ารักค่ะ กับเสื้อครอปสีน้ำเงินนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักไหมเอ่ย น่ารักไหมเอ่ย แม่นุชยังไม่ได้ลองหมวกให้ดูเลยค่ะ ลองพร้อมหมวกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับของจากร้าน Weekday นะคะ แม่นุชเอามารีวิวให้ดูแล้วก็ Try on ด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะสำหรับของจากร้าน Weekday นะคะที่แม่นุชเอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกัน แล้วก็ Try on นะคะ ดิฉันพร้อมแล้วสำหรับ Summer แต่ว่าหิมะข้างนอกยังไม่ละลายเลยค่ะ ยังไงแม่นุชก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ อยากให้แม่นุชทำอะไรแนะนำติชมกันได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็ทำคลิปอยู่บ้านเป็นคลิปลองเสื้อผงเสื้อผ้ามั่งอะไรบ้างนะคะแม่นุชก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ลำลาไปพร้อมกับ Try on ของจาก Weekday ค่ะ สินค้าลดราคาจาก Weekday ไปแล้วจ้า บาย